สวัสดีครับวันนี้วันศุกร์ที่ 5 กุมภาพันธ์นะครับ อันนี้เราจะมาปลูกมะนาว กับฝรั่งกันนะครับ รู้สึกว่าเสียงเครื่อง จะดัง รบกวนมากเลยเดี๋ยวเรา เดินไปปลูกฝรั่งก่อนดีกว่าเดี๋ยวมะนาวไว้ที่หลังทีนี้มันใกล้ไป อันนี้คือขุดหลุมเตรียมไว้แล้วนะครับเมื่อวาน ระยะห่างนี่เราจะใช้เชือกขึงไว้อยู่ที่ประมาณ 3 เมตรนะครับ ไม้ผล เราควรปลูกกันวันไหนดี ผมก็ จะเลือกเป็นวันศุกร์นะครับตอนเช้า เพราะว่ามัน ติดผลดี อันนี้เป็นฝรั่งที่ปลูกไว้เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับ ยังไม่เสร็จ ผมมาปลูกวันนี้ต่อ นี่เมื่อเช้าปลูกไปได้ประมาณรวมๆ10 ต้นแล้วล่ะ เสียงเครื่องดังมากเลย เดี๋ยวเราจะมาปลูกฝรั่งก่อนดีกว่า ปลูกยังไงให้ลูกดกนะครับ นี่ วันที่ปลูกที่ดีที่สุดสำหรับไม้ผลนะครับคือวันศุกร์ตอนเช้า แล้วก็ นี่ต้นที่ปลูกแล้วนะครับ คือ เราจะปลูก ยังไง มาดูกันวิธีการปลูกนะครับ ลืมให้ดู นี่ เราจะมาลองก้นหลุม ด้วยดิน อันนี้คือเป็น เหมือนปุ๋ยหมักที่ ผมหมักกองเอาไว้ตามคันนานะครับ ก็จะเอามาใส่ รองก้นหลุม อันนี้จะเป็นปุ๋ยหมักนะครับปุ๋ยหมักที่เราหมักทิ้งเอาไว้ หมักทิ้งไว้ หลายเดือนแล้ว ก็มาค้าวกัน อันนี้คือรากมันเดินเยอะแล้วนะครับผมจะชักออกเลย แต่ถ้ารากเดินน้อยชักออกไม่ได้ครับต้องฉีกถุง เคล็ดลับเคล็ดไม่ลับดีกว่านะครับ วิธีการปลูกจะให้ลูกดกนะ เราจะให้ทำมุม 45 องศานะครับ ผมจะหันไปทาง ทิศตะวันออกเฉียงๆหน่อยนะ แล้วเราก็กด รถวิ่งกันเยอะ อันนี้เป็นฝรั่งกิมจูนะครับ เป็นกิ่งตอนที่ผมตอนเอาไว้เมื่อ ตอน ปลายฤดูฝน เพิ่งจะมีเวลามาปลูก ตอนนี้ว่างจากนานะครับ ก็เลยมาทำสวน ที่ตรงนี้เมื่อก่อนพ่อเขาปลูกกล้วยไว้ นี่ผมขอพ่อมาร่องหนึ่ง ลองปลูกฝรั่ง ตอนนี้ตอนไว้ ประมาณสัก70 กว่ากิ่งนะครับ ที่จะปลูกวันนี้ เป็นการทดลอง ระยะห่างของผมประมาณ 3 เมตรคูณ 3 เมตรนะครับ อาจจะไม่ถึงหย่อนนิดนึง 2 เมตร 90 95 อะไรประมาณนั้น <laughs> เสร็จแล้วนะครับ 1 ต้น เดี๋ยวเราจะไปต้นต่อไป ต้นนี้ นี่นะครับ นู่นฝั่งนู้นก็คือพ่อเขาลงกล้วยเอาไว้นะครับ อันนี้รังผึ้ง <laughs> ทำรังผึ้งเอาไว้ไม่ยอมมาเกาะสักที นี่ขอพ่อไว้ร่องหนึ่งจะลองปลูกฝรั่งเดี๋ยวถ้าดีไงแล้วก็ ค่อยขยับขยาย สำหรับคลิปนี้ขอ จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ไปปลูกต่อนะครับ สวัสดีครับ